ก็สวัสดีนะทุกคนวันนี้เราออกมากลางทุ่งนานะบังเอิญเลยนะ เรามาเจอน้องเต่ากำลังไข่อยู่เลย นี่ดูดิเมื่อกี้น้องเต่าไข่หย่อนลงมาในหลุมแล้ว อีกหนึ่งลูก เรามาไม่ทันตอนที่น้องเต่ากำลังวางไข่ตั้งแต่เริ่มแรกนะ เรามาเจอตอนน้องไข่นี่วางไข่จนจะเสร็จแล้วล่ะ นี่น้องเต่าก็กำลังใช้ขานะเขี่ยเหมือนกับว่าจะเอากองดินอะไปปิดหลุมไว้นะปิดหลุมที่วางไข่ไว้นะดูดิดูดิน้องเขี่ยใหญ่เลยอือหือแล้วคิดดูดิในหลุมอะมีไข่เต็มไปหมดเลยอะผมคาดประมาณว่านะน่าจะมีไข่อยู่ในนั้นนะประมาณ เจ็ดถึงแปด ฟองเลยทุกคนโอ้โหแล้วดูน้องเต่าดิตัวใหญ่มากตัวใหญ่แถมสวยงามด้วยดูดิทุกคนสวยงามมากเลยน้องเต่าตัวเนี้ยมาวางไข่อยู่เนี่ยเอ้ยดูดิดูน้องดิพยายามที่จะเอาขาเหมือนเขี่ยดินอะเหมือนจะกบกบรังไข่น้องไว้นะดูนะดูดิเฮ้ยทุกคนโหยผมเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเลยนะเต่าเนี่ยกำลังวางไข่นะทุกคนโอ้โหเป็นอะไรที่แบบหาดูยากนะผมก็ไม่คิดว่าจะมาเจอนะดูดิบังเอิญมากเลยอะน้องก็ยังไม่ตื่นกลัวเราด้วยนะทุกคนพยายามที่จะเอาขาเกี่ยดินกบรังไข่น้องเพื่อปกป้องไข่ตัวเองด้วย